สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ามีสาระนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาทนะครับ สืบเนื่องจากกรณีที่รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการแจกเงิน ห้าพัน บาทนาน สาม เดือน ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม พบว่ามีคนลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันเป็นจำนวนมากนั้น ล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าชัวร์แล้ว เริ่มโอนเงิน ห้าพัน บาท ให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์เยียวยาโควิด สิบเก้า เริ่มตั้งแต่วันพุธที่ แปด เมษายนนี้เป็นต้นไป โดยชุดแรกนะครับที่ได้เงินจะมีหลายแสนคน และจะทยอยเงินทุกวันอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ ตรวจสอบให้ชัดเจน เร็วบ้างช้าบ้างแต่ชัวร์ ยังไม่ปิดให้ลงทะเบียนนะครับ และผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็สามารถทยอยลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการประกาศปิดนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในคลิปนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ